โดนที่สองเก็บหมด หมด
ไปสองหมดพ่อไงป่องแงบ หน้ากระป๋องแงบไอสัตว์บอกหมด
ป่องแงบ
มึงไงลูกกะหรี่
โอ้โห ไอ้ที่นี่ล่ำ
กาก
อุ้ยมันล่ำหมดเลย
อยากใส่ข้าวไว้แล้วเขาไปเตะหน้ามึงทีมสองตีละหัวเก๊กท่าหนึ่ง
โง่ไอ้
ไว้ตีเอาไว้ที่แกมึงข้างหนึ่งโยนเลยสันทำกูเป็นอีกล่างหนึ่ง
อยากใส่จอแดนเข้าไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองตีแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งอยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แกมึงข้างหนึ่งยัวเลยสัตว์มึงทำกูเป็นอีกล่างหนึ่งไอ้เหี้ย
ใส่รองเท้าพลายเข้าไปเตะหน้ามึงเอาความสำเร็จกูฆ่ามึงแล้วก็เผาบ้านป้ามึงหน้าดึงสนาตึงความจริงด้านหน้ามึงเราไม่ใช้ชีวิตไม่คุ้มเท่ากูสักหน้าหนึ่งถ้าเป็นซ่ามึงอยากจะดังเหมือนพันก่อนแม่มึงว่าให้มึงแล้วอมก่อนปังผ่อนเป็นแค่ปลาที่มาลุมตอดนมปังปอนเสียเวลากูนั่งฟังอิงวรันทรบทอูล่อนมองมึงกูหันสาเอ็นบ้ายังไม่จบที่มึงลงหนังหมาเปิดสเกาเตอร์พลังมึงเท่าหางหมากูจะมานบูสเกลมึงมันย้ำช้า
ฉันจะด่ามึงว่าไอ้โง่ด่าสกปรกไม่ด่าฉันกูมากับ F Hero แถมยกนิ้วกลางให้เป็น symbol ทีบหน้ามึงเลยสัตว์ใส่บูททิมโบแปลกที่เขาด่ามึงว่าไอ้โลภใครกดรถเฟิร์มมันเป็นอินโนเรื่องจริงมึงไม่เคยพูดไอ้คีโมแต่ว่าโซโคโซเขาไม่มิสเตอร์เอสกิโมตีนมีไว้เตะแต่กูทีบมึงอย่ากวนตีนมากันตั้งทีมมึงต้องหลีกไปมึงกับพวกกูคนละลีกมองหน้ากูอีกบอกเลยไอ้กูวิน
อยากใส่แอร์ฟอร์สวิ่งเข้าไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองตีแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งอยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แกมึงข้างหนึ่งยัวเลยสัตว์มึงทำกูเป็นอีกล่างหนึ่ง
อยากใส่ข้าวไว้แล้วเขาไปเตะหน้ามึงทีมสองตีแล้วหัวเก๊กท่าหนึ่งฝากรอยตีเอาไว้ที่แกมึงข้างหนึ่งยัวเลยสัตว์ทำกูเป็นอีกล่างหนึ่ง
เหยียบหน้าได้เส้นรองวงการพวกกูนะคลองแถวนี้ไม่เคยเป็นลองมึงลองมองดิทีมแม่งในทีมบัลแลนไม่ต้องส่งตัวแทนโดนเข้าไปอย่างแรงแบงแบงนอนกองดิเบอร์เก้าก็หงายท้องดิสอนอทองหล่อมึงก็ฟ้องดิส้นตีนอยู่ในปากมึงก็ลองดิส้นตีนอยู่ในปากเพราะมึงลองดิกับ เค เอช มึงไม่รู้ได้ไงสัตว์ฮะและเป็นสลัดถ้าเป็นโป๊กเกอร์รอยัลฟลัชกวาดมาท้องโต๊ะเอามือปัดแล้วมันอยู่คนละพิกัดมึงคนกับกรมปศุสัตว์เชี่ย
เยอะกำลังรวบรวมจากคราวนิสุกังไทเกอร์อยู่แป๊บเช็ดเช็ดรองเท้าเลอะเตะซ้ายเตะขวาให้ balance เพราะ New Balance สปอนเซอร์ใส่ในกิเลยเหยียบเท้าที่ได้เตะถูกกระโดดนี่เป็นภูมาอารมณ์แบบหางจกโตดลาคอสจระเข้ฟาดหางตามจมูกใส่คอนเวิร์ตและเห็นดาวราวต้องกระกูน่ารักกูใส่มารีเม็กโกใส่ถุงมือคู่ใหม่เขียวขจีเน้นตบใส่ถุงเท้าสดใสเพราะกูไม่ชอบเล็บถึงกูจะชอบสีเหลืองแต่มึงอย่าโลกกูไม่ตลก
อยากใส่ข้าวไว้แล้วเขาไปเตะหน้ามึงทีมสองตีแล้วหัวเก๊กท่าหนึ่งฝากรอยตีเอาไว้ที่แกมึงข้างหนึ่งโยนเลยสันทำกูเป็นอีกล่างหนึ่ง
อยากใส่ช้างยาววิ่งเข้าไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองตีแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งอยากฝากรอยตีเอาไว้ที่แกมึงข้างหนึ่งยัวเลยสัตว์มึงทำกูเป็นอีกล่างหนึ่งไอ้หน้าอย่างมึงรู้จะมาท่าเหินหามึงกูเป็นโจรสิงฉือแต่ใส่แอร์ฟอร์สเดินขาวถ้ากูเป็นหน่วยความจำแต่หน้ามึงมันกินที่ถ้ามึงเป็นลูกฟุตบอลกูก็นักเตะเจ้าหลินยี่เอาไปเกอร์ไปอุดที่ปากกูเห็นมึงพูดมากจังเดี๋ยวพวกมึงได้รู้จักคนยังไม่ยลาบกันกูว่ากูเตะหน้ามึงได้ถึงกูไม่ใช่เซาหลินไอสัตว์เล่าเข้าปากคงบากเข้าสิงพวกมึงกำลังจะทำให้คนอย่างกูต้องเปลี่ยนร่างกูว่าสันดานเสียแบบมึงต้องโดนส้นตีนถึงเปลี่ยนบ้างเนี่ยเอาแค่มึงกับกูถ้าใครไม่เกี่ยวอย่าเสียงห้ามกูยังคงเป็นกูเหมือนอย่างกะเหลี่ยมไม่เปลี่ยนด้านเลยไอ้เหี้ย
กูมีบาลังแซงรอคุชชี่พราด้ากูมันจะเหยียบหน้าอ่า ขนาดกูนับยังไม่ครบแต่กูพร้อมจะลบตบลงไปก่อนใต้ตีจะได้แบบไหนมึงก็เลือกมากูเลยไม่เตะยันรถสามคันในไทยไม่ต้องสงสัยของใจมึงจะไหวป่ะแล้วเพลงนะว่าปลากูมาดูสว่ากูมือทองตีนเท้ามึงไม่ใช่ก็ลองมองความสำเร็จที่กูทำดิเดี๋ยวกูก็จะทำอีกแพ้เมียอะไรเดี๋ยวมึงจะโดนทีผมควรหลีกถ้าไปกัดจิกไอ้พวกสายปีกมึงแค่ซับหลีกอย่ามาทำเป็นห้าวเด็กกินแล้วเขาไปเตะหน้ามึงมันใส่สับมาทำเป็นดึงหน้าตึงสไตล์กูเปรี้ยวแต่ไม่ทำให้มึงหน้ามึงยั่วอะไรสับมึงทำกูเป็นอีกร่างนึงไอ้เหี้ย